คือเราทำงานด้านการผลิตวัสดุเพื่อใช้เป็นส่วนประกอบของแบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอออนที่มาที่ไปจริงๆเกิดจากองค์ความรู้งานวิจัยของมหาลัยขอนแก่น พวกเราที่ทำงานที่โรงงานต้นแบบแห่งนี้เนี่ยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักวัสดุศาสตร์ แล้วก็พอโครงการวิจัยที่เราทำเนี่ยมีศักยภาพแล้วก็สามารถต่อยอดได้นะคะเราก็เลยของงบประมาณสนับสนุนในการสร้างโรงงานต้นแบบ คืออย่างตัวนาโนซิลิคอนเนี่ย คือคนที่ทำงานด้านวัสดุสำหรับลิเธียมไอออนแบตเตอรี่จะรู้ว่าถ้าเปรียบเทียบกับวัสดุทุกอย่างนะคะที่มีอยู่แล้วก็มีการศึกษาอยู่เนี่ยตัว material ตัวเนี้ยนะคะมันเก็บประจุได้เยอะมันสามารถ fast charge ได้นะคะมันอาจจะมีความปลอดภัยมากกว่าวัสดุดั้งเดิมนะคะก็คือวัสดุกลุ่มคาร์บอนนะคะที่ใช้กันอยู่ตัวนาโนซิลิคอนเนี่ยเราสามารถผลิตได้จากตัวเถ้าแกลบนะจริงๆแล้วเนี่ยเทคโนโลยีในการผลิตวัสดุพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้เกินความสามารถของคนไทยเนาะซึ่งเราทำเองได้นะคะก็ไม่จำเป็นต้องนำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็มีการผลิตทั้งเซลล์และแพ็คนะคะเพื่อแอปพลิเคชันต่างๆเนาะแล้วก็ในอนาคตกันใกล้ก็อาจจะเห็นความร่วมมือของตัวโรงงานต้นแบบเนี่ยกับ หน่วยงานนะคะทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนเนาะในการเป็นทั้งเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่เพื่อการใช้งานตามแอปพลิเคชันที่เขาต้องการ ตอนนี้เนี่ยตามโรงพยาบาลนะคะอย่างโรงพยาบาลในมหาวิทยาลัยเราเองนะคะเราก็จะพยายามที่จะเอาแบตเตอรี่ของเราเนี่ยนะคะไปไป support การการทำงานของคุณหมอคุณพยาบาลนะคะที่ที่ทำงานในโรงพยาบาล ในอุปกรณ์ที่ใหญ่ขึ้นมาเนาะอย่างเช่นยานยนต์ไฟฟ้านะคะอย่างจังหวัดขอนแก่นเราเนี่ยนะคะก็ มีมีโครงการหลายโครงการเหมือนกันที่ support เรื่องเรื่อง Smart City นะคะเรื่อง Smart Mobility เนาะแล้วก็อันที่ที่ใหญ่ที่สุดที่เราทำอยู่นะคะในตอนนี้ก็จะเป็นระบบกักเก็บพลังงานหรือ Energy Storage นะคะก็จะเป็น component หนึ่งนะคะที่อยู่ในตัวระบบกักเก็บพลังงานหรือ Energy Storage นะคะจริงๆแล้วเทคโนโลยีการผลิตลิเธียมไอออนแบตเตอรี่เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาคือตัวที่เป็นตัวสำคัญสำคัญเนี่ยมันคือเรื่องของคนเนาะก็คือการ train คนให้สามารถ adapt เข้ากับเทคโนโลยีแล้วก็สามารถใช้เครื่องมือต่างๆเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่เราลงทุนไปแล้วเนี่ยนะคะให้ให้เกิดประโยชน์สูง ถ้าให้มองถึงจุดเด่นของตัวโรงงานเองเนี่ยก็จะเป็นจุดเด่นในแง่ของคนที่มีความเข้าใจว่าแบตเตอรี่มันมาจากอะไรตัวที่ control คุณสมบัติมันอยู่ตรงไหนแล้วเราก็ทำงานในส่วนนั้นนะคะก็คือทำงานในส่วนของวัสดุนั้นนะเพราะฉะนั้นก็ ตัวตัวแบตเตอรี่เราก็จะสามารถจริงๆแล้วสามารถปรับจูนคุณสมบัติได้นะคะขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าต้องการแบบแบบไหนต้องการแบบเก็บพลังงานเยอะๆหรือว่าใช้ในแอปพลิเคชันที่มันเป็นต้องการกำลังไฟสูงๆอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นนะคะ โรงงานเรามีกำลังการผลิต เต็ม capacity เนี่ยสองเมกะวัตต์อาวต่อปีถ้าเทียบเป็น ตามจำนวนก้อนนะคะก็อาจจะเป็นหลักเป็นหลักแสนก้อนต่อปีเนาะซึ่งถ้าเอาไปใช้ในแอปพลิเคชันที่คุ้นหูคุ้นตาอย่างเช่นในมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยก็จะได้มอเตอร์ไซค์ประมาณ หนึ่งพัน คันต่อปีโรงงานต้นแบบของเราเนี่ยจริงๆดำเนินการแบบโรงงานอุตสาหกรรมจริงเนาะก็คือเราเราไม่ได้ทำหน้าที่เป็นแค่ Big Lab เพื่อเอ่อเหมือนทดสอบสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์อยากจะทดสอบเฉยๆนะคะแต่ว่าเราดำเนินการแบบเป็นโรงงานนะคะเพราะฉะนั้นก็ ของที่ผลิตในโรงงานเนี่ยก็จะต้องได้รับมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเนาะหรือมอกนะคะก็ตัวโรงงานเราก็เป็น ผู้ผลิตแบตเตอรี่เซลล์ชนิดลิเธียมไอออนเนี่ยแห่งแรกเนาะของประเทศเนาะที่ได้ รับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะจริงๆแล้ว มีมาตรฐานอีกตัวหนึ่งที่เป็นมาตรฐานที่สำคัญระดับสากลก็คือมาตรฐาน ไอ อี ซี เนาะก็ซึ่งซึ่งโรงงานเราผลิตภัณฑ์ก็ผ่านการทดสอบมาตรฐาน ไอ อี ซี เช่นเดียวกันนะคะ คือถ้าถ้ามองในแง่การใช้พลังงานเนี่ยนะคะในอนาคตก็คงมีเรื่องของการใช้พลังงานที่เป็นแหล่งแบบ renewable นะคะมากขึ้นเนาะมีการ ใช้งานโซล่าร์มีการใช้งานพลังงานจากลมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะซึ่งพวกนั้นเนี่ยเราไม่มีแหล่งกักเก็บพลังงานไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้ผลิตตลอดเวลาตัวแบตเตอรี่ก็จะไปเป็นตัวเสริมนะคะทำให้แหล่งพลังงานเหล่านั้นเนี่ยถูกใช้ได้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นต่อเนื่องมากขึ้นเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่สำคัญแล้วก็น่าจะเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ที่เมืองไทยเราพยายามจะให้เกิดขึ้นเนาะทั้งทั้งส่วนของภาครัฐเองแล้วภาคเอกชนก็คืออุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้านะคะคือยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยแน่นอนนะคะคือแบตเตอรี่เป็นหัวใจหลัก เราก็มองภาพของตัวโรงงานของเราตามกำลังการผลิตที่เรามีเนี่ยนะคะเหมือนเป็น Facility ที่สามารถทำให้ Industry ที่เกี่ยวข้องเนาะไม่ว่าจะเนี่ยแหละกักเก็บพลังงานหรือว่ายานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นเฮ้ยเราหวังว่าเนี่ย Facility ของเราเนี่ยจะเป็นหนึ่งใน enabling facility นะคะ for Thai battery industry ก็เราก็หวังว่าคือโรงงานต้นแบบจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการทำให้ transition ในการเป็นอุตสาหกรรม แล้วก็ support อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าของประเทศเนี่ยเกิดได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็เร็วขึ้นนะคะด้วยองค์ความรู้ของเราด้วยคนที่มีความรู้ของเราค่ะ